สวัสดีครับ ผมนาย Tanawat Hatchavanich นะครับ รหัส 5401001610056 นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอผลงานนะครับ จากโปรแกรม SolidWorks นะครับ นั่นคือ รูปร่างประมาณนี้นะครับ มาเริ่มกันนะครับ ผมจะทำออกมาเป็นอะไรครับ คอยดูนะครับ เริ่มจากการสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ ที่ top plane ของเรา มาที่ top plane นะครับ เลือก rectangle type นะครับ ที่ center rectangle นะครับ ยืดออกมาครับ เราต้องการให้มันเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ เราก็จะ กดมัน กดมันนะครับ 1 2 3 สี่เหลี่ยมจัตุรัสของมันก็หมายความว่าขนาดของมันต้องเท่ากันนะครับ โอเคครับ จากนั้นก็ exit sketch นะครับ มาที่ feature นะครับ extrude แล้วก็ เอาความสูงประมาณ 275 นะครับ ลองดูภาพของมันนะครับว่าเป็นยังไงสูงมันจะสูงไปนะครับ 250 นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ออกลงเลยนะครับ รูปของเราก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้น ผมก็ต้องการทำ วงกลมข้างบนนะครับ ก็สร้างขึ้นมานะครับ สร้างวงกลมขึ้นมาขนาดประมาณนึง แล้วเข้ามาที่ฟีเจอร์นะครับ ผมก็ขยายวงกลมขึ้นมาอีก ขนาดประมาณ 50 นะครับกำลังงามนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาที่หัวข้อของ fillet นะครับ แล้วเข้ามาที่ chamfer นะครับ ผมต้องการ chamfer มันคือ การลบมุมนะครับ ให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับ รอสักครู่นะครับ หันหน่อย ครับ ตอนนี้ผมก็ได้รูปทรงตามที่ผมต้องการแล้วนะครับ นี่ก็คือรูปนี้ก็คือขวดของ Black Label นะครับ ขวดเล็กที่เซเว่นนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอผลงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ